5เอาดิ จะบอกนะอุ้ยคูณ50เอ้า เฮ้ย อุ้ย จะเป็นเท่าไหร่คูณ60 5,300
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1
สวัสดีครับระเบิดคือเก่าครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Sweet Bonanza Dice นะเป็นเกมใหม่จากค่าย Pragmatic Play นะครับผมทุกคนนี่ ผมปรับเป็ดแป๊บแล้วก็ไม่รอช้าครับก็จะลุยกันเลยนะฮะปรับเป็ดแป๊บและลุยนะครับ bet เท่านี้ไปครับผม จ่ายมาก่อนเลยยังไม่ทันเข้าไปไง มา ก็เหมือนทุกครั้งนะก็เหมือนโบนัสซ่าธรรมดานะครับเอาที่ดูแล้วอุ้ย ตกใจอุ้ยคูณ20เอ้า มันหลอกล่อมันหลอกล่อมันหลอกล่อว่ะหลอกล่อว่ะมาครับสีเขียวสีเงินโอเคสวย น้ำเงินอีกโอเคสวยเฮ้ยเข้าไข่ตัวนึง สี่ตัวนึงสี่ตัวนึงเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยบวก5สบายสบายอย่างนี้ มาแล้ว เฮ้ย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 ไหวดิคูณ2ไปก่อน น้อยนิดเดียว ขอคูณหนักๆนะ รู้สึกว่าสูงสุดจะเป็นคูณ100นะทุกคน คงจะไม่เคยยังไม่เคยเห็นเลยนะคูณ100แต่มันมีนะฮะอุ้ยคูณ25เอ้า เรียบร้อย เรียบร้อยดิ คูณ25มาแล้วได้ดี เท่าไหร่ 3,000โอเค โอ้โหหมุนอีกยาวๆสวยงามนะฮะ บวกอีก5เอาดิ จะบอกนะอุ้ยคูณ50เอ้า เฮ้ย อุ้ย จะเป็นเท่าไหร่คูณ60 5,300โอเคเฮ้ย มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะทุกคน มาว่ะเละว่ะ อย่างนี้เละนะ ไปแล้วนะคูณ10โอเคไม่มาละโอเค สีเขียวปุ๊บ ทำไมเหลืออีก6ทีวะก็ได้เร็วจังนะ ไปก่อนเฮ้ยเฮ้ย4ทีสุดท้ายอุ้ย600คูณ6 3,600โอ้โหสีแดงโคตรแพงอ่ะน่าจะเป็นแพงโอ้โหตัวนั้นแพงสุด <coughs> สีแดงนะ โอ้แต่คูณ6ก็เสียดายว่ะโอ้โหถ้าได้คูณเยอะกว่านี้นะทุกคนแม่ง เละกว่านี้นะฮะ โอเคฮะโอเคเหมือนเดิมคูณ13โอเค1,500 ไหนไหน ไหนไปดี หมุนสีแล้วทุกคน ยังไงสองทีสุดท้าย สองทีสุดท้ายมา คูณ10ไปก่อนอย่าพึ่งน้อยไปหน่อยนะ สุดท้ายนะครับทีสุดท้ายมาไม่มาโอเคไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามารีวิวกันเฉยๆนะฮะโอ้โหก็กำไรไป8,000ได้อยู่นะทุกคนเกือบ 9,000นะ นี่ครับยังไงก็จบกันไปแล้วครับกับ Sweet Bonanza Dice นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนระเบิดคือเก่าสวัสดีครับ